ที่วิญญาณไปรับรู้ถึงลม หายใจเข้ากระทบที่ต้นรูจมูกทั้งสองข้างนะครับ นี่คือสมุทัยนะครับ ก็สิ่งนี้มีก็คือมีการกระทบ ลมออกซิเจนที่ต้นรูจมูกนะครับ สิ่งนี้ก็มีก็มีการรับรู้ของวิญญาณว่าลมกระทบนะครับ ก็คือสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ก็เกิด เกิดการหายใจก็เกิดการรับรู้ที่ต้นรูจมูกทั้งสองข้าง เราก็นำมาปรับในเรื่องพระสูตร ความหมายของคำว่าวิญญาณและดวงจิตนะครับ มโนเปรียบเหมือนแสงสาดส่องมาทางทิศตะวันออก ผ่านหน้าต่างแล้วไปกระทบที่ฝาเรือนหรือฉากนะครับ แสงที่ปรากฏที่ฝาเรือนหรือฉาก พุทธองค์เรียกว่าวิญญาณนะครับ แสงปรากฏต่อเรียกว่าดวงจิตหรือชาตินะครับ ส่วนฉากหรือฝาเรือนเรียกว่าภพหรือผืนนานะครับ เราก็นำพระสูตรนี้มาปรับนะครับ ฉากหรือฝาเรือน นั่นก็คือต้นรูจมูกทั้งสองข้างเป็นดินนะครับ ดินแสงปรากฏที่ดินนะครับรับรู้ได้โดยวิญญาณ รับรู้ได้ที่ลมหายใจกระทบที่ต้นรูจมูกทั้งสองข้าง ก็สิ่งนี้มีก็คือมีออกซิเจนมีการหายใจนะครับ สิ่งนี้ก็มีก็มีการรับรู้ว่าลมหายใจกระทบที่ต้นรูจมูกทั้งสองข้างก็คือสิ่งนี้เกิดนะครับ เกิดการหายใจก็เกิดการรับรู้นะครับ ที่ต้นรูจมูกทั้งสองข้างนะครับ นี่คืออิทัปปัจจยตา สายเกิด และปฏิจจสุปบาทสายเกิด นั่นก็คือผัสสะเป็นปัจจัยทำให้เกิดเวทนา อันนี้ผัสสะทางจมูกนะครับ ทางจมูกหายใจเข้ารับรู้ว่าลมหายใจเข้าที่ต้นรูจมูกทั้งสองข้าง เพราะลมกระทบที่ต้นรูจมูกทั้งสองข้างนะครับ ถ้าเป็นลมปกติทั่วๆไปในที่อากาศบริสุทธิ์นะครับ ก็อุเบกขา นะครับ และเป็นปัจจุบัน ลมเป็นปัจจุบันเท่านั้น ลมไม่เป็นอดีต ไม่มีอดีต ลมเป็นปัจจุบันและมีแต่ปัจจุบันเท่านั้น ลมไม่เป็นอนาคต ไม่มีอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้น การดำรงชีวิตอยู่ของขันธ์ห้าซึ่งเป็นอายตนะ ชั้นนอกของสัตว์ที่สัตว์มาอาศัยอยู่ ต้องอาศัยลม หายใจ ซึ่งมีออกซิเจนผสมอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือกฎการเวียนว่ายตายเกิดก็คือสมุทัย เมื่อหายใจเข้าและกระทบที่ต้นรูจมูก นี่ก็คือสมุทัยนะครับ ก็คือ อวิชชาเป็นปัจจัยทำให้เกิดสังขารทั้งหลาย นะครับ ก็คือ อิทัปปัจจยตา และปฏิจจสุปบาทสายเกิดนั่นเองนะครับ เมื่อกระทบที่ต้นรูจมูกทั้งสองข้างแล้วนะครับ ก็ ออกซิเจน